ไลฟ์สดอีกครั้งเล่าว่ามีผู้ใหญ่รังแก ถ้าท่านยังไม่หยุดรังแกผม ยังไม่หยุดหาเรื่องผม ผมจำเป็นต้องปล่อยของ แฟนคลับของแตงโมต้องรับรู้ความจริงว่าทำไมคดีแตงโมถึงเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องเรียนให้ทราบ อย่ามาบังคับกัน อย่ามารังแกกัน วันหนึ่งระเบิดลง ผมก็มีชีวิตจิตใจ ผมมีครอบครัว ดังนั้นอย่ารังแกกันจนเกินไป อันไหนที่พอได้ก็พอ ถ้ารังแกผมมาก 10 ปีที่แล้วผมเคยนั่งบนถนนมาแล้ว ถ้าครั้งนี้ผมจะต้องตายเพราะแฉผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไร ผมก็พร้อมที่จะตาย อย่าให้ผมต้องทำแบบนี้เลย ที่ผ่านมาช่วยเหลือกันมาตลอด วันนี้จะฆ่ากันซะแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำต้องการให้สังคมดีขึ้น
น่าจะไป เดี๋ยวหาว่าเราไปเรียกเขา